Seen the beauty through the
ขอกราบสวัสดีท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมโชกุนวันนี้เราอยู่แบบที่มีชื่อว่า Roblox ผมไม่ได้โม้แบบนี้มันชื่อ Roblox เป็นของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นชื่อช่องไว้ให้ นะครับตามนี้เลยช่องนี้เลยครับช่องนี้เลย นะครับผมนะ ก็จะตอนนี้ผมมีแบบที่ชื่อ Roblox เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าเกมให้ดูมันเขียน Roblox จริงๆ นะครับผมนะ นี่ครับ อันนี้ผมมีเซิร์ฟวีนะครับเขาก็ให้ดาบยูรูมานะครับนี่เริ่มเกม นะ เดี๋ยว อันนี้ก็ combat นะครับท่ากระโดดสุดเพียว้าวมี UA ด้วย นั่นเกาะอะไรวะ แล้วนั้นก็มีไททานิก นี่อะไรครับเนี่ย อ๋อที่ขายเรือมั้ง ว้าวที่ขายเรือสุดเพียที่ไม่มีเรือนั่นเกาะเซเว่นอีเลฟเว่น ว้าว เดี๋ยวทัวร์ map ก่อนครับก่อน ว้าว วิ่งบนน้ำอะไรครับเนี่ย วิ่งในน้ำวิ่งในน้ำโอ้ท่าว่ายน้ำสุดเพลียกันเชียง ท่าว่ายน้ำกุนเชียงเอ้ยกันเชียงเอ้ยถูกแล้ว นะครับไป นี่ไป ว้าว นี่ตัวอะไรครับเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ ครับว้าวเล่นโกคุใครดาบเพลิงเล่นโกคุว้าวขายเท่าไหร่15,000ว้าว เนี่ยโอ้โหสมจริงมากเลยมีหมาชื่อหมา อุ้ยเดี๋ยวก็ชื่อหมากันด้วยงงมา เอากด Q เป็นการ dash หิวเมื่อไรก็แวะมา นี่20,000 โลบัก มีโลด้วย โลบัก นี่ก็มี โดริโทสมีเลคลาสสิก กับเฮอร์ซี่ แล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็โคลกแล้วก็บล็อกซี่ เราไปดู UA กันก่อนเป็น UA ผมไม่มีผลนะพี่ Maokuma นั้นมีแอดมินเขาให้มาครับผมนะ ปุ๊บ ปุ๊บ ไปไปไปเราต้อง dash ไป dash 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 แบบเพลียสุดๆดีนะแบบเพลียสุด นี่เจออุรารากะด้วยสุดยอดไปเลยนี่เจออ๋อรู้ไม่ตกเวล75บวก นี่ตัวอุรารากะเป็นเซนสปาววันดี ว้าวเด็กกูหน้าสุเฟียยังตีกูเวลไม่ถึง นี่ฮัลโหลนี่มันคิตตี้ อะไรเนี่ย100บวก ไอ้บอสนี่ไงบอสพี่ซินบอส Maokuma อย่าเพิ่งยุ่งกับผมอย่าเพิ่งยุ่งกับผมพี่ซิน เอาล่ะพี่ซิน วัดปะล่ะวัดปะล่ะวัดปะล่ะโอ้แอนิเมชันกันตี กลับไปอยู่ที่เดิมก็ได้ โอ้ไหมกลับไปอยู่ที่เดิมบอสเยติมา โอ้โหแอนิเมชันเนี่ยปัดมาดิมาดิบอสเยติมาดิมาดิ มาดิโอ้แอนิเมชันสุดเพลีย ว้าว Roblox Robux อ๋อ Robux ค่ะ แอนิเมชันสุดเพลียจริงๆครับท่านผู้ชม มาดิ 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 มาดิใจเย็นครับ ผมยังไม่ท้าครับพี่ขอโทษครับ นี่ก็มีโค้ดอันนี้เป็นกีฟน่าจะให้ของนะครับ อ๋อดอกอันนี้ก็เป็น stat ครับผมนะ นี่ stat นี่รับ quest ไข่ติ5ตัวมา โอ้สุดสมจริงดูเลือดจะหมดอยู่แล้วเนี่ย โอ้อะไรครับเนี่ย เอื้อ เมื่อกี้ลืมรับ quest หน้าตีเล่นๆเลย มาดิ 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 มา เยตีมาดิโอ้โหมึงกลัวกูไม่ตายลุมขนาดเนี้ย มาดิอ๋อ มึงกลัวกูไม่ตายหรอเมื่อกี้มึงลุมเยอะเกิน ถ้าฟันสุดเพลีย ตีตีมันต่อ ตี ตี โอ้โห มึงทีละตัวได้ไหมทีละตัวได้ไหม stat ก็มี sword special สปอร์ sword สปอร์ตเชย sword special defense melee melee ต้องรู้ไม่ใช่เหรอ sword มันควรอยู่ที่สองเอ้ย defense มันควรอยู่ที่สอง special นี่เป็นค่าผลมั้ง ทำไมเขาต้องตั้งมา special ด้วยวะตายแกตาย ตายตายตายแกแล้ว ไม่ตายกูแจ้งขนส่งนะเหี้ย ว้าว level up แล้วเวล4แล้ว ว้าว stat วันนี้ up อะไรบ้าง up defense ก่อนเลย up melee up special ได้10ก็ up sword ปาก ดู ลองใช้ดาบว้าวเข้าคนเยอะเยอะสุดที่เห็น ว้าวเราไปดูเกาะที่เหลือต่อ เราต้องพุ่งไปว้าว พุ่งโคตรไกลเลยเพื่อน dash หรือค่ากระโดดสุดเพลียปุ๊บ กระโดดไปก็ได้นะ นี่เกาะอะไรเนี่ย หรือวิ่ง นะครับ นี่เนี่ยเอล25โอ้จะตีผมเลย เราเหลือเกาะ บนนั้นกับเกาะเราเหลือเกาะ ตรงนั้นกับไททานิกไม่รู้เกาะอะไรไม่รู้จะเรียกว่าเกาะอะไรนะครับท่านผู้ชม ไปไททานิกก่อนไททานิกไททานิกนะครับผม ไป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  ว้าวกระโดดมาแล้วเหมือนเห็นหนวดขาว จะขึ้นยังไงวะเนี่ยจะขึ้นแบบขึ้นแบบสุดเพีย เฮ้ย กินนะ แต่ลูฟี่ ถ้าวิ่งไปดิ35บวก ว้าว นี่ใครเนี่ย ว้าว อะไรครับเนี่ยแมปสุดเพลีย นี่ไงที่รับ เวลสุดเพลีย จะไปดูก่อนเลยโอ้โห สะพานทางสายลุงที่โคตรสุดเพลียปุ๊บปุ๊บ ไปไปวิ่ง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  ไปได้ขึ้นยังไงวะน่ะจะบอกว่าขึ้นทางน้ำตกนะ อย่าบอกว่าต้องขึ้นตามทางน้ำตกนะครับท่านผู้ชม น่าใช่แหละ ไปก็กระโดดขึ้น มาแล้วขึ้นมาแล้วว้าว ที่นี่ก็จะมีพวก นี่ไงมีผู้เฒ่าเต่า ผู้เฒ่าเต่า ผู้เต่าเต่า เนี่ยคูริลินตอนเด็ก แล้วก็ชาวไซย่า ไปเนี่ย ชื่ออะไรเวจิเวอะไรวะเห็นแค่ตัววีอะ ว้าวแมปก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผม นะที่เห็นพี่ซีนเล่นมันจะมีผลแสงด้วย อันนะ จะตีพวกนี้ไปตีมันตีมันตีมัน ตีมัน โอเคครับสำหรับครั้งนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมจะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดไม่แรกและที่สำคัญกว่านั้นคืออย่าลืมติดตามช่องผมตามนี้เลยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจริงๆนะครับสวัสดีครับที่เกมเจ็ดครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อ๋อพอดีเยติไม่
You careful. I'll be careful with you. Careful.